สวัสดีค่ะ วันนี้น้องน้ำจะมารีวิวตัวสังคร่า ตัวไฮไลท์สำหรับผู้หญิงที่ตอนนี้ติดและหลงรักกันติดกันงอมแงมเลยค่ะอ่าวันนี้ตอนนี้เป็นสมุนไพรของอ่าบริษัทพลังศรัทธามหาลาภนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ สินค้าดีๆ มีคุณภาพที่มอบให้แก่พวกเราอ่าตัวนี้เป็นตัวสังคร่าเกี่ยวกับผู้หญิงโดยตรงเลยค่ะ เกี่ยวกับระบบภายในทั้งหมดของผู้หญิงไม่ว่าวัยทอง ระบบเลือด ระบบเกี่ยวกับพวกมดลูกของเราค่ะ ภายในบางทีไม่ไม่ใช่กับเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าอะไรนะคะ คือระบบภายในของเราอาทิเช่นคือหนึ่งเรากินอาหารเผ็ดเปรี้ยวเค็มของแสลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดื่มหรือการอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะเข้าไปปรับฮอร์โมนระบบร่างกายคือเข้าไปบำรุงเพราะว่าตัวเนี้ยของเราเนี่ยเป็นตัวอาหารเสริมปรับขับซ่อมไม่ใช่ยานะคะ คือเป็นตัวที่เข้าไปดูแลระบบภายในของเราเนี่ยทั้งหมดเอาตัวนี้ กินไม่กี่วันลูกค้าทุกคนบอกตอบโจทย์ใสออร่า คือกินคือกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนทักเราอะค่ะ เราไม่ต้องบอกว่าเรากินอะไรอ่ะตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรมีเห็ดหลินจือ มีถั่งเช่า มีตังกุย มีคอลลาเจนเปปไทด์มีสารสกัดวิตามินอีกหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้คือไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ แต่ที่ว่าลองลองกันมาเนี่ย ที่ว่าน้องน้ำเนี่ยให้ให้ในกลุ่มพี่ ๆ ที่เราสนิทนะ ที่เราแบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย ลองเนี้ย คือตัวเนี้ย คือกินไปคือแบบส่วนมากคนกินไปแบบ ไม่ถึงครึ่งกล่องอะ่ะ กินไปบอกเออ มีคนทักนะหน้าออร่าขึ้นฝ้าลดลง ก็คือน้ำหนักก็ลดลงด้วยหน้าท้องแต่ก่อนน้ำเองเนี่ยเป็นคนที่มีพุงยื่นมากเหมือนคนท้องสามเดือนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเลย กินยังไงก็ไม่มีแขนเนี่ยแต่ก่อนย้วยผิวเนี่ยเหลวมาก เดี๋ยวนี้กินตัวสังคราตัวเนี้ยค่ะ มันกระชับผิวมันจะนุ่มผิวมันจะลื่น พอกินไปสักพักนะคะ ถ้าใครแบบมีกำลังไหวหรืออะไรไปสปา ไปขัดผิวดู กินไปสักประมาณสักครึ่งเดือนหรือหรือสองอาทิตย์อะค่ะ ลองไปขัดผิวดู คือมันจะผลัดเซลล์ด้วยอะค่ะ คือมันแบบว่าผิวมันจะนุ่มเหมือนผิวเด็กเลย ตัวนี้ตัวไฮไลท์สังคาร่าสาวๆต้องลองนะคะแต่ยิ่งคนที่มีรูปร่างที่แบบ แบบย้วยอะคือแบบเนื้อเหลวยิ่งคนมีอายุมากใช่ไหมคะ คือเนื้อมันจะเหลวมันเราไม่ได้เด็กเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่กินตัวเนี้ยผิวจะกลับมาแน่นกระชับ คือคือแน่นกระชับเนี่ยพวกใสพวกออร่าเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้นะ แต่จริงๆอาอาหารเสริมตัวเนี้ยมันเข้าไปรักษาระบบภายในเราทั้งหมด วันนี้น้องน้ำมารีวิวนะคะ ฝากสาวๆไว้ทุกคน คนที่อยากสวยกลับมาดูแลตัวเอง ให้ตัวเองวันละ สามสิบ บาทเพื่อสุขภาพตัวเองไม่แพงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ